ถ้าเอาจริงๆในเรื่องแต่ใจฉันคิดว่ามันก็ทำง่ายๆแต่ฉันยังคงมีปริศนาที่ฉันยังคงแก้ไขไม่ได้แต่ยังคงรบกวนจิตใจว่าที่ความรักเราต้องพังคือความผิดใครหรือว่าจริงๆมันผิดที่ฉันหรือว่าเธอก็นอนซึมๆกับใจที่ช้ำเพราะเธอทำฉันไม่ได้หวังให้เธอกลับมาแค่อยากให้เธอได้รู้ว่าฉันนั้นยังหวังมันว่าฉันกลายเป็นผู้บำบัดคนธรรมดาไม่ใช่ผู้ฉลาดและความสัมพันธ์เรามันสั่นคลอนเหมือนกับเครื่องบินบนโลกอากาศที่อยากจะเปลี่ยนจากนักแสดงและอยากลองมาเป็นผู้กำกับเจ้าหญิงอย่างเธอควรคู่กุหลาบไม่ควรเอาตัวมาคู่กับดาบที่มันแหลมคมอย่างน้อยมีเขาบังแดดในยามแสงลงคิดว่ามันจะต้องดีแต่ก็แย่ลงสุดท้ายพื้นที่ตรงนี้ก็เหลือแค่ผมเธอแค่แกล้งชมที่ผ่านมาเสียเสียหัวใจแต่เธอไม่ใช่ so you can give it for me หรือว่าฉันควรจะพอดีเธอชอบผมในตอนที่ผมร้องเพลงของ A$AP Rocky ถ้าผิด I'm fucking sorry just tell me something shorty let pop it pop it why you give me nothing nothing อย่าลืมเรื่องเราได้ไหมมันคือเรื่องที่ฉันจะขอหัวใจฉันแตกสลาย so when you walk to the door เธอบอกเธอชอบกุหลาบแล้วเธอต้องการอีกกี่ช่อจะตามหาสิ่งที่เธอชอบฉันจะเป็นคนรับผิดชอบอย่าลืมเรื่องเราได้ไหมมันคือเรื่องที่ฉันจะขอหัวใจฉันแตกสลาย so when you walk to the door เธอบอกเธอชอบกุหลาบและเธอต้องการอีกกี่ช่อจะตามหาสิ่งที่เธอชอบฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเอาจริงๆไอ้เรื่องตัดใจฉันคิดว่ามันก็ทำง่ายๆแต่ฉันยังคงมีปริศนาที่ฉันยังคงแก้ไขไม่ได้แต่ยังคงรบกวนจิตใจว่าที่ความรักเราต้องพังคือความผิดใครหรือว่าจริงๆมันผิดที่ฉันหรือว่าเธอก็นอนซึมๆกับใจที่ช้ำเพราะเธอทำฉันไม่ได้หวังให้เธอกลับมาแค่อยากให้เธอได้รู้ว่าฉันนั้นยังหวังดีจริงๆเรื่องตัดใจฉันคิดว่ามันก็ทำง่ายๆแต่ฉันยังคงมีปริศนาที่ฉันยังคงแก้ไขไม่ได้แต่ยังคงรบกวนจิตใจว่าที่ความรักเราต้องพังคือความผิดใครหรือว่าจริงๆมันผิดที่ฉันหรือว่าเธอก็นอนซึมๆกับใจที่ช้ำเพราะเธอทำฉันไม่ได้หวังให้เธอกลับมาแค่อยากให้เธอได้รู้ว่าฉันมันยังหวังดี
ถ้าเอาจริง